คินดะอิจิยอดนักสืบ ตอนที่หนึ่ง ฆาตกรรมในตระกูลอินุงามิ บทที่ ยี่สิบเอ็ด คนในเงามืด ห่างออกไปประมาณ สี่ กิโลเมตรบนชายฝั่งตรงข้ามกับเมืองนาสุ มีหมู่บ้าน ชื่อหมู่บ้านโทโยฮะดะ ตั้งอยู่โดดเดี่ยว หมู่บ้านโทโยฮะตะ ยากจนมาแต่ไหนแต่ไร หมู่บ้านนี้เคยอุดมสมบูรณ์ เมื่อสมัยมีการซื้อขายรังไหมดิบ แต่ระยะหลังธุรกิจส่งออกไหมซบเซาไปมาก หมู่บ้านจึงมีสภาพคล้ายกองไฟมอด อันที่จริงปัญหานี้ไม่ได้เกิดเฉพาะกับโทโยฮะตะ แต่เป็นเคราะห์กรรมพื้นที่แถบชายฝั่งทะเลสาบนาสุกำลังเผชิญโดยทั่วหน้ากัน ท้ายหมู่บ้านทางทิศตะวันตกมีแม่น้ำสายเล็กๆไหลผ่านเพื่อไปออกสู่ทะเลสาบ จึงเกิดเป็นดินดอนสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ ดินดอนสามเหลี่ยมนี้ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นทุกปี กล่าวคือทะเลสาบค่อยๆถูกรุกล้ำจากทางปากแม่น้ำ เนื่องจากแม่น้ำสายเล็กพัดพาเอาตะกอนดินทรายมาทับถม ปัจจุบันดินดอนสามเหลี่ยมปกคลุมด้วยป่ากก แห้งแอนลู่ดูเปล่าเปลี่ยว เรือยนต์ของสุเกะโทโมแล่นเข้าสู่ปากแม่น้ำท่ามกลางป่ากก เมื่อถึงตรงนั้นสุเกะโทโมผ่อนความเร็วเรือและมองสำรวจไปรอบๆ สายตาสอดส่ายราวกับสุนัขจิ้งจอก ทิวทัศน์โดยรอบมีเพียงต้นกกแห้งไหวรู่ไปตามลม เงียบเหงา ในไร่นาและไร่ม่อนที่เก็บเกี่ยวหมดแล้วไม่มีแม้แต่เงาคน นกเหยี่ยวตัวเดิมยังคงบินวาดเป็นวงอยู่บนท้องฟ้า พลางมองเหตุการณ์เบื้องล่าง สุเกะโทโมหัวเราะชอบใจ แล้วห่อตัวคล้ายต้องการจะหลบสายตาผู้คน พาเรือมุ่งหน้าแล่นแหวกพงกกต่อไป เข้าพงกกไปไม่นาน จึงเห็นตึกทรงตะวันตกหนึ่งหลัง ถึงแม้ตอนนี้สภาพทรุดโทรม แต่ยังบอกว่าในอดีตน่าจะเป็นตึกที่สง่างามมาก ตึกแบบนี้ในสถานที่แบบนี้ คนมาเห็นครั้งแรกมักจะแปลกใจไปตามๆกัน แต่ความจริงแล้วไม่ได้มีอะไรน่าสงสัยหรือลึกลับแต่อย่างใด หมู่บ้านโทโยฮะตะแห่งนี้เป็นบ้านเก่าของตระกูลอินุงามิ ตึกที่มองเห็นจากพงกกคือเรือนใหญ่หลังแรกที่คุณตาสาเฮสร้างขึ้น ภายหลังท่านรู้สึกว่าหมู่บ้านโทโยฮะตะไม่สะดวกหลายอย่าง จึงได้ย้ายมาสร้างเรือนใหญ่หลังปัจจุบัน พร้อมกับย้ายศูนย์กลางการค้ามาที่นาสุบน นับแต่นั้นตึกในหมู่บ้านโทโยฮะตะจึงไม่มีคนอยู่และกลายเป็นของไร้ประโยชน์ ทว่าตระกูลอินุงามิยังคงดูแลรักษาไว้เป็นอนุสรณ์ แต่ครั้นเกิดสงครามตึกหลังนี้เริ่มถูกละเลย ไม่นานชายที่เฝ้าตึกก็ถูกเกณฑ์ไปรบ จึงทำอะไรไม่ได้ นอกจากปล่อยให้ตึกทรุดโทรมลงไป และยิ่งคุณตาซาเฮจากไปแล้ว ก็ไม่มีใครอะไรตึกเก่าหลังนี้อีก ตึกจึงทรุดโทรมลงเรื่อยๆ ระยะหลังถึงขนาดได้สมญานามว่าบ้านผีสิง สุเกะโทโมมุ่งหน้าไปยังตึกหลังนั้น สมัยก่อนตึกคงจะสร้างหันหน้าติดกับทะเลสาบ แต่ดินดอนสามเหลี่ยมงอกขยายออกไปทุกๆปี ปัจจุบันตึกกลับอยู่ห่างไกลจากชายฝั่ง ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางพงกกเปล่าเปลี่ยวราวกับถูกลืม สุเกะโทโมพาเรือไปตามแม่น้ำจนถึงป่ากกใกล้ตัวตึก บริเวณนี้น้ำตื้นและโคลนลึกทำให้ขับเรือยนต์ลำบากมาก ในที่สุดเขาผูกเรือยนต์ไว้กลางป่ากก แล้วกระโดดลงบนดินดอนสามเหลี่ยม ทันใดนั้นนกสองสามตัวบินออกจากป่ากก จนสุเกะโทโมตกใจ ชิว ตกใจหมด สุเกะโทโมจุปากพางสบถ ขวาเชือกผูกเรือและออกแรงราก จะทิ้งเรือไว้ในจุดที่คนสังเกตง่ายไม่ได้ หลังจากซ้อนเรือในป่ากกดีแล้ว สุเกะโทโมจึงคอยโรงใจ เขาปาดเหงื่อบนหน้าผากพลางมองหน้าทามโยะ ผู้นอนหมดสติอยู่ในเรือ วูบนั้นความรู้สึกหวาดกลัวแล่นผ่าน ทั่วร่างสุเกะโทโม โอ้ ความงดงามของทามโยะผู้กำลังหลับไหลไม่รู้เรื่องราว การขัดขืนเล็กน้อย ตอนให้ดมยาสลบเมื่อกี้ ยังคงเหลือร่องรอยเล็กน้อยตามเส้นผมยุ่งๆ และขนคิ้วไม่เป็นระเบียบ ทว่าไม่อาจทำลายความงามของเธอได้ แสงอาทิตย์ลอดผ่านดงกก ตกเป็นดวงสีทองบนสองแก้มที่มีเหงื่อเล็กน้อย ดูคล้ายทามโยะจะหายใจแรงขึ้น สุเกะโทโมกลืนน้ำลาย เหลียวมองรอบตัวราวกับกลัวว่าจะมีใครมารอบมอบอาหารโอชะจานนี้ สุเกะโทโมเหลียวซ้าย แลขวาอยู่พักใหญ่ แล้วนั่งหมอบ ตาจับจ้องร่างทามโยะที่นอนอยู่ในเรือ ข้อหนึ่งนั้น เพราะมองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ อีกข้อหนึ่งคือ ดูเหมือนสุเกะโทโมยังตัดสินใจไม่ได้ สุเกะโทโมนั่งหมอบ พลางขบเล็บตัวเอง เฝ้ามองใบหน้าหลับไหลของทามโยะ ท่าทางคล้ายเด็กกำลังลังเลว่าจะแกล้งคนให้ถึงที่สุดดีหรือไม่ ความสวยสดงดงามของอีกฝ่ายทำให้ความกล้าของเขาอ่อนแรงลง เฮ้ย จะเป็นไรไปเล่า ถึงยังไงช้าเร็วก็ต้องลงเอยแบบนี้แหละ เขาพึมพำราวกับดุตัวเอง สุเกะโทโมยื่นมือออกไปอุ้มร่างทามโยะขึ้น เรือโค้งไปมา ปาโดโจโดดพรุดขึ้นจากดงกก ความอุ่นจากร่างทามโยะในอ้อมแขน กลิ่นของสาวบริสุทธิ์หอมราวกับผลไม้สด เลือดที่สูบฉีดเป็นจังหวะในหลอดเลือด ภายใต้ผิวเนียนนุ่ม สุเกะโทโมรู้สึกว่าเลือดในกายปั่นป่วนคล้ายถูกกดดัน สุเกะโทโมหายใจฟืดฟาด ตาแดงก่ำ อุ้มทามโยะแหวกดงกก เหงื่อกามแตกพักอาบแก้มทั้งที่อากาศเดือนพฤศจิกายน ยังหนาวเหน็บเย็น เลยพงหญ้าไปเป็นรั้วสีขาวชำรุดทรุดโทรมเปื้อนโคลนเปื้อนดินข้างในรั้วนั้นเต็มไปด้วยกกแห้งสุเกะโทโมอุ้มทามโยะวิ่งเหยาะเข้าไปข้างในรั้ว สุเกะโทโมค่อยๆคลานคืบเข้าไปหาตึกร้างราวกับสุนัขจิ้งจอกคาบเหยื่อ สุเกะโทโมไม่อยากให้ใครเห็นและจะต้องไม่ให้ใครเห็นด้วยเขาจึงระมัดระวังทั้งในทะเลสาบและบนพื้นดินสุเกะโทโมหยุดกึ่งอย่างคาดไม่ถึงหมอบตัวในพงหญ้าสักพักเขาตัวแข็งทื่อเป็นหินและมองไปรอบๆโดยยังอุ้มทามโยะอยู่ ใครบางคนมองเขาอยู่จากที่ไหนสักแห่งความรู้สึกนั้นชัดเจนมากอีกครู่หนึ่ง อีกครู่หนึ่งหัวใจสุเกะโทโมเต้นดังตึกตึก เหงื่อเหนียวไหลทะลักบนหน้าผากทว่าไม่มีสิ่งใดผิดปกติรอบกายเขาเงียบสงบเสียงที่ได้ยินมีเพียงเสียงกระซิบของพงกกในสายลม สุเกะโทโมเงยหน้าขึ้นอย่างหวาดกลัวมองฝ่าดงกกไปยังหน้าต่างตึกที่อยู่ไกลออกไปเมื่อกี้มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ตรงหน้าต่างแน่นอน ลมพัดหรือว่าเขาตาฝาดไปสุเกะโทโมเห็นผ้าม่านเก่าปลิวไสวอยู่ตรงหน้าต่างซึ่งกระจกถูกดึงออกไปแล้ว ผ้าม่านนั้น ขาดรุ่งริ่งยิ่งกว่าผ้าขี้ริ้ว ลมพัดคาใดผ้าม่านก็ฟาดกับกรอบหน้าต่างมันเก่ารุ่งริ่งขนาดนี้จึงไม่มีใครขโมยไปสุเกะโทโมจุปากด้วยความไม่สบอารมณ์ก้มลงอุ้มร่างโทโมโยะใหม่เหลียวสำรวจรอบตัวอีกครั้งแล้ววิ่งปรูดออกจากพงกก ราวกับกระต่ายแล้วกระโจนจากระเบียงเข้าในห้องโถงกลิ่นราโชยมาเตะจมูกใยแมงมุมห้องอยู่กับผนังและเพดานดูราวกับเครื่องประดับอะไรสักอย่าง แมงมุมชักใยไว้โดยหมายดักแมลงเล็กๆนับไม่ถ้วนที่บินมาจากทะเลสาบเมื่อสุเกะโทโมกระโจนเข้ามาโดนแมลงที่ติดใยแมงมุมก็ดิ้นรนสุดชีวิตกลุ่มใยแมงมุมไหวแกว่งไกวรุนแรงราวกับต้องพายุ พร้อมกับกลิ่นเหม็นคล้ายปลาเน่าโชยมาเข้าจมูกอย่างจัง สุเกะโทโมหันมองห้องโถงและวางเท้าลงบนขั้นบันได ทันใดนั้นเองเขาต้องตกใจอีกครั้งและยืนทื่ออยู่ตรงนั้นจะต้องมีคนขึ้นบันไดเมื่อเร็วๆนี้เอง เพราะมีรอยรองเท้าเปื้อนโคลน สุเกะโทโมจ้องดูพลางกั้นหายใจราวกับมีสิ่งน่ากลัวอยู่ในบ้าน แต่แล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ทันทีขายว่าไม่มีอะไร ทว่ารอยเท้าเปื้อนโคลนไม่ได้มีแค่รอยเดียวยังมีรอยเท้าใหม่ๆอีกหลายรอยตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงทางเดินสุเกะโทโมนึกขึ้นได้ว่าวันก่อนตำรวจออกค้นหาชายลักษณะ ทหารผ่านศึก ไม่เว้นแม้แต่ตึกร้างนี้ ถ้าอย่างนั้นรอยเท้าพวกนี้คงจะเป็นของพวกตำรวจกระมัง สุเกะโทโมโล่งอก เริ่มก้าวเท้าขึ้นบันไดให้เบาที่สุด เพียงแค่เขาสะดุดขั้นบันไดเสียงก็คงจะดังไปทั่วบ้านแน่ สุเกะโทโมรู้สึกกลัววูบขึ้นมา บรรยากาศบนชั้นสองวังเวงไม่แพ้ชั้นล่าง ดังได้บอกไว้แล้วว่า กระจกหน้าต่างถูกดึงออกไปทั้งหมด แม้กระทั่งบานพับประตูสภาพดี ยังเหลือน้อยเต็มที สุเกะโทโมคงจะคาดการไว้ก่อนแล้ว เขาเอาเท้าที่เปิดประตูบานหนึ่ง แล้วอุ้มร่างธรรมโยะเข้าไป เป็นห้องวังเวงว่างเปล่า ไม่มีของตกแต่งใดๆ แต่มุมหนึ่งของห้องมีเตียงนอนเหล็กกับเก้าอี้แข็งแรงตัวหนึ่ง บนเตียงปูผ้านวมซึ่งขาดเห็นฟางโพ ไม่มีเครื่องนอนและผ้าห่ม ทุกสิ่งดูโทรมไม่เหลือสภาพ สุเกะโทโมวางร่างธรรมโยะ บนผ้านวมหยัดฟางอย่างนุ่มนวล เขาปาดเหงื่อ พลางสอดสายเฝ้าระวังรอบตัวด้วยสายตา รอกแลกราวกับสุนัขจิ้งจอก ดูคล้ายทุกอย่างสะดวกปลอดภัยดี ไม่มีใครรู้ว่าสุเกะโทโมพาธรรมโยะมายังสถานที่รกร้างนี้ ทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในตอนนี้ เมื่อไรเรื่องนี้จบลง ต่อให้ธรรมโยะร้องไห้โวยวายอย่างไร ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่สุเกะโทโมคิด และถึงตอนนั้นเขาก็จะได้ครอบครองทั้งผู้หญิง เงินทอง และอำนาจในเวลาเดียวกัน สุเกะโทโมตัวสั่น ซึ่งอาจจะสั่นด้วยความตื่นเต้น และความตื่นเต้นนี้ทำให้ในปากเขาแห้งเป็นผุยผง อีกทั้งหัวเข่าสั่นกึกกัก สุเกะโทโมดึงเนคไทออกด้วยนิ้วสั่นเทา กระชากเสื้อเชิ้ตและเสื้อยืดขาวขว้างไปที่เก้าอี้ เขารู้สึกไม่ดีที่ในห้องออกจะสว่างไปสักหน่อย ซ้ำร้าย หน้าต่างยังไม่มีบานหน้าต่างและผ้าม่าน สีหน้าสุเกะโทโมกังวลเล็กน้อย เขากัดเล็บพลางมองไปรอบห้อง อะไร จะสนใจทำไม ไม่มีใครมามองหรอก ถ้าเป็นเจ้าที่ก็เชิญ นอนตามสบายเถอะ สุเกะโทโมก้มตัวลงที่เตียง เริ่มถอดเสื้อธรรมโยะทีละชิ้น ยิ่งได้เห็นราดไหลเรียบเนียนไล่มาถึงหน้าอกได้สัดส่วน เขาก็สะกดความตื่นเต้นไม่ได้อีกต่อไป ปลายนิ้วเขาสั่นระริกราวกับกังวล ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ลมหายใจแรงดังพายุ ทันใดนั้นเอง เสียงเล็กๆ คล้ายเสียงนกน้อยดังมาจากที่ไหนสักแห่ง ตามด้วยเสียงพื้นลั่นดังเอียด สุเกะโทโมสะดุ้งยืน ตรงข้างเตียงราวกับตั๊กแตนตั้งท่ารอรับการจู่โจมของศัตรู เขาหันมองไปโดยรอบอย่างระแวดระวัง แต่เสียงเหล่านั้นกลับเงียบไป สุเกะโทโมยังกังวลใจไม่หายจึงออกจากห้องไปเดินดูในบ้าน ทว่าไม่พบอะไรผิดปกตินอกจากรังหนูนาตรงมุมห้องครัวหนูตัวหนึ่งกำลังออกลูกอะไรกันเสียงเอะอะเมื่อกี้พวกแกเองเหรอ สุเกะโทโมจุปากด้วยความไม่สบอารมณ์แล้วกลับขึ้นบันไดกั้นหายใจยื่นมือเปิดประตู เมื่อกี้ตอนออกไปจำได้ว่าเปิดประตูทิ้งไว้นี่แล้วทำไมตอนนี้ประตูมันถึงได้ปิดอยู่ลมหรืออะไรสักอย่างคงตีให้ประตูปิดเองกระมังสุเกะโทโมหมินรูปหมุนลูกบิดด้วยความระมัดระวัง ในห้องไม่มีสิ่งใดผิดปกติสุเกะโทโมโล่งอกเดินไปข้างเตียงทันใดนั้นเองเขาเสียวสันหลังว่าประหนึ่งถูก ลิ่มเหล็กตอกหัวมีคนเอาเสื้อเชิ้ตมาห่มหน้าอกเปลือยของทามโยะ สุเกะโทโมขยับตัวไม่ได้ คลานพืชพื้นรองเท้าถูกดูดติดกับพื้นปกติแล้วเขาไม่ใช่ผู้ชายใจกล้า เปล่าเลยเขาเป็นคนใจเสาะด้วยซ้ำ กว่าจะลงมือกระทำเรื่องวันนี้ได้ เขาต้องคิดตัดสินใจครั้งแล้วครั้งเล่า แม้ลงมือทำแล้วก็ยังหวาดหวั่นอยู่ตลอดเวลา สุเกะโทโมเหงื่อชุ่มไปทั้งตัว ในปากแห้งราวกับ คอถูกเพลิงมอดไหม้นึกอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ลิ้นพันกันจนพูดไม่ออก ใครนะ่ะ มีใครอยู่หรือ ในที่สุดเขาพูดได้เพียงแค่นั้น เสียงพื้นดังเอียดด้านหลังประตูห้องติดกันราวกับจะขานรับคำถามของเขา โอ้มีคนอยู่ในห้องติดกันทำไมเขาถึงไม่ตรวจดูให้เรียบร้อยก่อนนะ ตาที่มองจากหน้าต่างเมื่อครู่นี้เขาไม่ได้คิดไปเองจริงๆด้วยเจ้าหมอนั่นอยู่ในบ้านหลังนี้ซ้ำร้ายซ่อนอยู่ในห้องข้างๆ โถ ทำไมถึงไม่ตรวจดูเสียก่อนนะใครกันออกมานะใครซ่อนอยู่ตรงนั้น ไม่ทันขาดคำ ประตูก็เปิดออกทีละนิดเชื่องช้าไม่นานสุเกะโทโมก็ได้เห็นร่างของชายผู้ยืนอยู่ตรงนั้น ชายลักษณะคล้ายทหารผ่านศึกสวมหมวกทหารปิดตาซ่อนใบหน้าไว้ใต้ผ้าพันคอ เวลาผ่านไปราวหนึ่งชั่วโมง มีโทรศัพท์ประหลาดถึงเจ้าลิงที่บ้านอินุงามิ เจ้าลิงใช่ไหม เจ้าลิงแน่นะเออ ผมจะเป็นใครก็ช่างเถอะ ผมจะเตือนเรื่องคุณธรรมโยะ ตอนนี้คุณธรรมโยะอยู่ในบ้านร้างหมู่บ้านโทโยฮาตะ บ้านเก่าครอบครัวอินุงามิ ขึ้นบันไดไปห้องแรกซ้ายมือนะช่วยไปรับตอนนี้เลยนะ อ๋อแต่ไม่ควรจะเอะอะไปถ้าคนอื่นรู้เข้าคุณธรรมโยะจะอับอายได้คุณควรจัดการเองทุกอย่างตามลำพัง อ๋อ คุณธรรมโยะคงจะยังหลับอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ฤทธิ์ยาสลบยังไม่หมดนะรอสักพักก็จะฟื้นเองเอาละช่วยหน่อยนะรีบมาช่วยเร็วหน่อยก็ดีลาก่อน